มาทำลาบเหนียวกันค่ะ ใช้กุ้งตัวใหญ่ๆทำนะคะ แล้วก็แกะเปลือกกุ้งออกให้หมด แกะหัวออก เอาหัวไปต้มเป็นน้ำซุปนะคะ เพื่อจะเอามาไว้ใส่ลาบเหนียว แล้วก็สับ กุ้ง ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ สับพอหยาบๆก็พอ เดี๋ยวเราก็ต้องเอาไปตำอีก เพิ่งเคยทำเป็นครั้งแรกค่ะ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะคะ เราสับกุ้ง ไม่ต้องละเอียดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปตำให้กุ้งมันเหนียว เราก็สับไปเรื่อยๆ แล้วก็ใส่โครก ตำ ใส่โครกตำให้มันเหนียวๆค่ะ เพราะว่าเราสับแค่พอหยาบๆแล้วก็เอามาใส่โครกตำ ตำให้กุ้งมันแบบ เหนียวเหนียว เหนียวเลยค่ะ ตำพอได้ที่แล้วเราก็ ใส่มะกอกน้ำลงไป1ลูกค่ะ แล้วก็ใส่พริกป่น ลงไป ใส่ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วชอบเยอะก็ต้องใส่เยอะ ใส่ผงนัวลงไป ไม่มีช้อนตวงค่ะ ใช้ฝาอย่างเดียว ใครเคยทำบ้างคะ ใส่น้ำปลาร้า แล้วก็ตำก่อนนะคะ ใส่เครื่องลงไป ใส่น้ำซุปหัวกุ้งลงไป แล้วก็ตำ ตำ ตำ คุลี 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 ตำให้มันแบบเข้าเครื่องแบบให้มันหนืดไปเลยอะค่ะ แล้วก็ใส่เสร็จแล้วเราก็ใส่หอมผักชีลงไป แล้วเราก็ตำ ตำ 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 ให้มันเข้ากับผัก เข้ากับเครื่อง แล้วก็ชิมค่ะ ลองชิมดู รสชาติโอเคไหม ถ้าไม่โอเคเราสามารถเติมเครื่องได้ เอาให้แบบมันนัวๆไปเลยค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไป ตำ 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 ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ตอนแรกเรายังไม่ใส่น้ำปลาเนาะ เพราะใส่ปลาร้าลองดูก่อนว่ามันจะเค็มหรือเปล่า เราก็ใส่ลงไป ก็ตำ ใส่จานกันเลยจ้า ตำอาจจะไม่ได้เละ 100% นะคะ พอได้เคี้ยวเนื้อกุ้ง